สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆคงจะได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ตอนนี้เราอยู่ใน ร้านร้านหนึ่งเพื่อนผมเป็นเจ้าของนะครับ จะถ่ายได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เป็นมุมที่ผู้ชายกับผู้หญิงจะมาเจอกันนะครับ ซึ่งบางที่เขาไม่ได้ให้อนุญาตเรา และบางที่เราขออนุญาตแล้วนะครับ มันเป็นระบบที่ดีมากๆ คือว่าเจ้าของก่อนหน้านี้เป็นเด็กมหาลัย เขาบอกเขาอยากมีแฟนมาก เขาอยากมีคนรู้จักมาก แต่ถ้าเรารู้จักทางอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไงอยู่ เรามาเจอกันแบบง่ายๆ แล้วก็เจอกันจริงๆ แล้วคุยกันจริง จะได้รู้ตัวกันจริงๆ แล้วก็อยู่ต่อหน้าคนอื่น อยู่ต่อหน้าผู้คน อยู่ต่อหน้าฝูงชน จะไปได้ดีมากขนาดไหนนะฮะ ก็เลยสร้างระบบนี้ขึ้นมา และระบบนี้อ่ะเพื่อนมาพอดีเลย อ่ะ <laughs> あれこれも、はい、あの、自分に行け、いやいや、今、ちょっとライブだから、ちょっと先喋ってて、あ、こんにちは、はじめまして。ちょうどライブしてて、ごめんね。เดี๋ยวด้านนึงครับพอดีเพื่อนผมมาเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ ทางด้านนู้นครับด้านนู้นเห็นไหมฮะ ดูไหมฮะนี่คือซีนที่เราขออนุญาตไว้แล้วนะฮะธรรมดาเนี่ยหลายโต๊ะด้านขวาด้านซ้ายนะฮะ จะเห็นด้านขวาด้านซ้ายของเราเนี่ยนะฮะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ทางเจ้าของก็บอกว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรครับคือระบบที่เนี่ยคือมากินฟรีอาหารนี่แบบหรูมากนะครับร้านนี้จะอยู่ได้ต่อเมื่อนะครับทางผู้ชายจะมาจ่ายเงิน นะครับไม่ได้หมายถึงว่ามาขายค้าประเวณีคือเขาต้องการหาแฟนกันจริงๆต้องการหาแฟนแล้วผู้หญิงทำไมเขาถึงมากันฮะนี่เป็นระบบธุรกิจคือการแก้ปัญหาคนที่มีปัญหาก็คืออยากให้แก้ปัญหาผู้ชายเดินไปเดินมาก็อยากจะเขาอยากเจอคนที่รู้ใจจริงๆอยากรู้คนจริงๆก็ระบบนี้คือระบบแบบไหนครับคือการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นระบบที่ผู้หญิงเนี่ยนะฮะจะเข้ามาที่นี่ที่ธรรมดาแล้วจะต้องเสียเงินแต่ที่นี่เข้ามาแล้วไม่เสียเงินและกินฟรีเพื่อนๆงงไหมครับว่าไม่ไม่เสียเงินและกินฟรีเนี่ยแล้วถ้ากินเสร็จผู้หญิงก็ออกนอกนอก นอกสถานที่แล้วก็ร้านก็ขาดทุนสิฮะใช่ไหมผู้ชายก็อยากจะมีโอกาสอยากได้คุยคุยกับผู้หญิงแต่ที่นี่เขาสร้างระบบแบบไหนเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะสร้างระบบแบบไหนทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะอยากอยู่ต่อและผู้หญิงอยากคุยกับผู้ชายและอยากได้เพื่อนนั่นก็คือระบบแบบว่าถ้านั่งฟรีเกินหกสิบนาที นะครับนั่งฟรีเกินหกสิบนาทีจะได้แต้มพอได้แต้มแล้วก็ตอนแรกผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่อยากอยากกินฟรีนั่นเองแต่จริงๆแล้วพอนั่งคุยกับผู้ชายหลายๆคนก็จะรู้ว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนมีมันสมองที่ดีมีมีความฉลาดมีความเก่ง แล้วก็คุยไปขึ้นมาก็ติดนิสัยที่จะติดนิสัยที่จะอยู่ที่อยากจะคุยกับผู้ชายเพราะได้ความรู้จากผู้ชายได้รู้เพราะผู้ชายหลายคนก็เก่งนะครับแน่นอนครับผู้หญิงก็เหมือนกันคนที่มาที่นี่แล้วถามว่าผู้ชายไม่ชอบสามารถเปลี่ยนคนได้ไหมเปลี่ยนได้ ดังนั้นดังนั้นถ้าจะรับผู้หญิงในวัยยี่สิบจนถึงวัย ไม่เกินสามสิบห้าเอ้ยไม่เกินสี่สิบนะฮะถ้าสี่สิบนี่คือดูบัตรประชาชนแล้วไม่ให้เข้าแต่แล้ววิธีการทำยังไงไม่ให้ไม่ให้เป็นอย่างนั้นก็คือวิธีการที่ผู้หญิงถ้านั่งนานๆแล้วเนี่ยไม่มีใครมาเลือกก็แสดงว่าเขาจะอายตัวเขาเอง นี่คือระบบเป็นเรื่องที่โอ้มันลงตัวมากครับแล้วก็แล้วร้านเนี่ยนะฮะมีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเป็นสิบสาขาเลยเพื่อนผมเป็นคนทำและยอดขายต่อเดือนนะฮะเดือนที่เนี่ยนะฮะเอ่อยี่สิบล้านเยน เอ่อ二千万ยี่สิบล้านเยนนะฮะยี่สิบล้านเยนคูณคูณสิบที่เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ครับสองร้อยล้านเยนต่อเดือนนะฮะก็ประมาณเก้าสิบล้านเยนเก้าสิบล้านบาทประมาณนั้นนะสองร้อยล้านก็คือประมาณนั้นนี่ก็คือร้านของเพื่อนผมแล้วถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมาเปิดที่ประเทศไทยได้ไหมใครสนใจตรงนี้นะฮะนี่คือเรื่องเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกันเราขออนุญาตเขาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันこんにちはごひゃくにんぐらい見てくれてます。
本当に
見てください。よんひゃくごじゅうにん。
え、すごい。こんばんは。
よんひゃくはちじゅうにんぐらい。みんな、みんなライクをしてくれてます。
やばい。え、すごい。
よかったら振ってください。
すごくない？やばくない？全世界だよ。
そう、全世界ですね。
世界デビュー。すごい。すごい、なんかめっちゃハートしてくれてる。
あの、ら、ら、そう、いっぱいハートをしてくれてます。タイ語に喋ってます。えー、ちょっと、よかったら、詰めてもらえます？ดูนะไอ้พวกนี้ พวกนี้เป็นประเทศไม่ยอมใส่หน้ากากกันนะฮะ คือคนที่รู้จักกันนะ ไม่ใส่หน้ากาก มีภูมิต้านทานกันいや、普通にしてない楽しんでください、楽しんで。นะไม่ไม่ใส่หน้ากากกัน ผมไม่ต้องดูวันนี้ไม่ต้องดูหน้าผมนะฮะ ไม่ต้องดูหน้าผม เดี๋ยวผมแอบดูข้างหลังให้ เดี๋ยวผมเปิดดูข้างหลังให้ แอบดูข้างหลังให้ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมแอบเปิดดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ทางทางผู้หญิงเนี่ยเขาก็มานั่งรอกันนะฮะ怖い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 。ごひゃくにん、ろっぴゃくにんぐらいどんどんせんにんぐらいになってきます。 <laughs> 気にして。はい。そういう感じです。そうです、そうです。名前してない。なんか一言、じゃあ、えっと、なんか日本語言わせましょうか。そうすると書いてきますから。なんか、なんか、
じゃあなんかタイ語で自己紹介。
じゃあ、じゃあ、愛してるっていう、書いてもらいましょうか。แล้วคนนี้ใครฮะคนนี้คือคุณยามาจังนะฮะยามาจัง書いてくださいね。うん。お書いてる。
こんばんは。
うん。おなた日本語わかる人いるんだ。
うん。
はい。
すごい。
<laughs> แล้วถามยามาจังはいถามถามยามาจังว่าทำไมเขาถึงถึงเก่งขนาดนี้ดูดิแอบรู้จักกันแป๊บเดียวเนี่ยทำไมถึงจับมือกันได้แล้วเนี่ยนะฮะโคตรเก่งเลยนะฮะเพราะผมก็ไม่รู้วิธีการของเขาเหมือนกันนะทำกันยังไง
こんばんは。
ก็いっぱい書いてくれるんですね。
すごい。
ハローとか
ハロー。
ハローって言ってくれます。はい。
ローマ字でこんばんは。
โอเคงั้นเดี๋ยว
サワディーカ
สวัสดีครับสวัสดีครับですね
サワディーカ。
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ สนุกกันแล้วเราประมาณหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความรู้กับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะสนุกอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ今ごひゃくにんぐらい見てくれてますね。อ่ามาดูเพื่อนกัน เพื่อนเราเพื่อนเราอีกคนนี่ก็มากัน เพื่อน友達友達
いやいや、やらないで。
いやいやいや、今から僕の友達もนี่ครับเพื่อนของผมนะอันนี้ก็เป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกันนะวันนี้จะมาคุย皆さんあの会社のこれから仕事の仕事の話をするっていう話をしてます。นี่คือเพื่อนที่เอ่อเป็นมาประชุมกันที่นี่นะครับเอ่อพอดีผม <coughs> มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการเปิดบริษัทใหม่นะเปิดร้านใหม่ในประเทศไทย ถ้าระบบนี้เปิดไปได้ดีเนี่ย <coughs> มันจะแก้ปัญหาการที่หาแฟนยากหาคนดีๆไม่ได้นะก็เลยมาคุยเรื่องนี้กัน พอคุยไปคุยมาเดี๋ยวจะมีประชุมต่อประชุมกับคุณอากิโอะแล้วก็ประชุมกับนะเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องยานะก็เลยมานัดกันที่นี่นะฮะนั่นก็โยเซก็เลยให้เขาหาผู้หญิงไหมโยเซตุกะซังซื้อ
いや、いいです、いいです。仕事の話できない。
いいよいいよ。あ、ここ女性探さなくてもご飯普通に食べれるんだって。
あ、あ、そうなんです。
เออ ลืมบอกไปนะ ที่นี่ระบบนี้เจ๋งอย่างรู้ไหมคือเราเราจะมานั่งกินที่นี่นะแล้วเอออีกอันนึงระบบที่เจ๋งนะลืมบอกไปว่านะ ที่นี่อย่างเรามานั่งกินข้าวเฉยๆแล้วเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องนะฮะเลือกผู้หญิงก็ได้มากินข้าวเฉยๆระบบราคาก็จะถูกลงสำหรับผู้หญิงผู้ชายที่ที่มากินข้าวเอง ก็สามารถกินกันเองและประชุมกันเองได้ แล้วถ้าต้องการผู้หญิงนะก็ต้องจ่ายระบบอีกต่างหาก ระบบต่างหาก นี่ดูดิไม่ใส่หน้ากากกันเพราะเขามีภูมิต้านทาน แล้วนี่ไม่ยอมฉีดวัคซีนด้วยเขากินอาหารเสริมบางอย่าง คุณพ่อไม่ฉีดวัคซีน เพื่อนที่เป็นเภสัชไม่ฉีดวัคซีน เพื่อนที่เป็นคุณหมอฟันนะฮะที่อ้าปากนะฮะโคโรนาเข้าไวรัสเข้าเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนไม่ไม่ติดเจ๋งขนาดไหนเพราะนั้นก็นั่นก็คือเจอสมองชิคไซ โอเคเพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องไอ้ตัวระบบนี้เป็นระบบที่ดีนะฮะซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะยังไงเดี๋ยวดูในรายการก็แล้วกันครับวันนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์นะใครมาดูก็น่าจะสนุกมากระบบนี้เจ๋งมากทำให้ โอ้โหมันใหญ่มากจากชินจูกุมาเนี่ยเดินมาที่เนี่ยรู้ไหมที่นี่ค่าเช่าของที่นี่รู้ไหมฮะเท่าไหร่เดือนละประมาณเกือบแปดล้านเดือนละแปดล้านนะเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆประมาณนี้ระบบนี้ใหญ่ใหญ่พอสมควรแปดล้านนะครับโอเคคือเขาหน้าที่ของเราคือห้ามถ่ายคนอื่นเยอะนะครับเพราะ อนุญาตพิเศษแต่เพราะญี่ปุ่นเดี๋ยวถ้าถ้าถ่ายคนอื่นเยอะไปเนี่ยแล้วเขาไม่ให้อนุญาตเนี่ยถือว่าอะไรครับถือว่าจะถูกละเมิดแล้วก็ถูกฟ้องนะครับเราก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับเมื่อสักครู่นี้แล้วต้องดูเดี๋ยวย้อนย้อนไปดูคุณยามาจังโอ้โหเขาเก่งมากเขาเขาเป็นจิตนักจิตวิทยานะฮะ สามารถดูดิ เพื่อนผู้หญิงธรรมดาเขาไม่ยอมให้จับเนื้อต้องตัวได้แต่เขามีจิตวิทยานะครับก็คือเขาทำยังไงของเขาเนี่ยเขามีเป็น consult เกี่ยวกับเรื่องนะฮะทำไงให้ให้หาแฟนดีๆ consult ทำไงให้มีคู่ดีๆนะก็เลยรับการปรึกษาซะเลยนะทำให้ สาวๆเนี่ยนะต้องมาขอปรึกษาคุณยามาจังคนนี้ใครสนใจเรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยผมเคยเชิญคุณยามาจังมาบรรยายที่ประเทศไทยเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคนมาฟังเยอะมากนะครับนะฮะนี่แหละฮะคือธุรกิจคือการแก้ปัญหาแก้ปัญหาให้คนเมื่อไหร่คนก็จะรักคนก็จะตอบสนองเป็นเงินแล้วก็ขอบคุณโอเคนั้นถือว่าต้องขอประชุมต่อนะฮะโอเคขอบคุณครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับระบบที่ยังไม่เคยมีเพื่อนๆทุกคนอาจจะอีกอันนึงระบบระบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยนะฮะหมายถึงอะไรครับหมายถึง เราจะแปลกไงการระบบพวกนี้อาจจะไม่เคยมีในประเทศไทย รู้ไหมครับประเทศไทยแต่ก่อนนี้บอกว่าห้ามคนต่างชาติห้ามซื้อที่ดิน เดี๋ยวนี้คนต่างชาติซื้อที่ดินได้แล้ว นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงคนต่างชาติซื้อที่ดินได้ ก็คือผมเคยแนะนำใน Facebook บอกว่าก็เก็บที่ดินก็เก็บภาษีให้แพงๆไปเลย ถ้าใครซื้อที่ดินซื้อบ้านแล้วไม่มีปัญญาจ่ายนะคนต่างชาติมาซื้อที่ดินประเทศไทย ประเทศไทยกลัวที่จะโดน โดนซื้อโดนกว้านซื้อจากคนต่างประเทศ รัฐบาลนะก็เลยมีวิธีการผมก็บอกว่าเก็บภาษีคนต่างชาติเวลาซื้อที่ดินซื้อบ้าน ถ้าไม่มีภาษีจ่ายก็ยึดบ้านยึดที่ดินได้ เพราะนั้นประเทศไทยจะไม่มีโอกาสที่จะโดนยึดที่ดิน โดยโดนกว้านซื้อที่ดิน เพราะฉะนั้นก็เก็บภาษีแพงๆมาเลย ก็ใช้วิธีนี้ปัจจุบันนี้คนต่างชาติซื้อที่ดินประเทศไทยได้แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนที่ฟังฟังเพจของผมเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าข้อมูลใหม่ๆ หรือสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกแต่มันเป็นไปได้ สิ่งที่ยังไม่เคยเป็นไปได้เนี่ยมันเริ่มกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แล้วครับ โอเค ผมไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องคุยกันใหม่ครับอืม ขอบคุณที่นะฮะมาดูกันแล้วก็จะให้ข้อมูลมันๆที่ไม่เคยเห็นกันนะครับ นี่คือประเทศญี่ปุ่นเรา real time เนี่ยเพจเพจ real time คนที่เข้ามานะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเขากำลังกำลังสนุกกันเลย ผมเล่นไม่เป็นนะฮะ คบเจอกันแป๊บเดียวรู้จักกันได้ขนาดนี้ได้ไงโหสุดยอดมาก โอเคผมสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ